สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการกรอกข้อมูลภาษีของ YouTube นะครับ ถ้าเราไม่กรอกเราจะโดนภาษีถึง 24% นะครับเป็นภาษีณที่จ่ายที่ YouTube จะต้องหักเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราล็อกอินเข้ามาที่บัญชี Google AdSense ตามรูปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกรอกกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดตรงปุ่ม 3 ปุ่มด้านบนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอคำว่าการชำระเงินนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นระบบจะพาเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เราคลิกตรงคำว่าจัดการข้อมูลภาษีได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกคำว่าเพิ่มข้อมูลบัญชีนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ ให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เป็นประเภทของบัญชีให้เลือกบุคคลธรรมดา จากนั้นก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นระบบก็จะถามเราว่าเราเป็นพลเมืองของอเมริกาหรือไม่นะครับ ก็ให้เราคลิกว่าไม่นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับเป็นประเภทของแบบฟอร์มที่เราต้องเลือกนะครับ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่เราจะเลือกในการยื่นภาษีนะครับ อันนี้ให้เลือก W8BEN นะครับ ซึ่งเป็นฟอร์มที่ใช้กับบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่สัญชาติอเมริกันนะครับ จากนั้นก็คลิกที่เริ่มกรอกแบบฟอร์มกันได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ให้เราทำการกรอกชื่อของเรานะครับ แล้วก็ประเทศที่เราอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งในนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ถัดไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตรงคำว่า TIN ต่างประเทศนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนของที่อยู่ถาวรนะครับ ก็ให้เรากรอกประเทศที่เราอยู่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับไม่ต้องติ๊กนะครับ ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลที่อยู่ให้ครบถ้วนนะครับ บรรทัดที่ 1 ก็จะเป็นบ้านเลขที่กับถนนนะครับ จากนั้นจะมีให้ติ๊กข้างล่างนะครับ อีกจุดหนึ่งเป็นที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับ มาถึงส่วนของสนธิสัญญาภาษีนะครับ ระบบก็จะถามเราว่าเราจะอ้างสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่ายตามสนธิสัญญาหรือไม่ก็ให้เราติ๊กว่าใช่นะครับ แล้วก็ติ๊กว่าเราพำนับอยู่นอกประเทศที่ไม่ใช่อเมริกานะครับ ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นเงื่อนไขและอัตราพิเศษนะครับ อันแรกจะเป็นบริการนะครับ ตรงบทบัญญัติและวรรคให้เราเลือกเป็นบทบัญญัติข้อ 7 วรรค 1นะครับ ส่วนอัตราภาษีให้เลือกเป็น 0% นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงสาเหตุที่ทำให้เข้าเงื่อนไขนี้ให้ติ๊กถูกนะครับ ส่วนค่าสิทธิภาพยนตร์และทีวีก็ให้ทำเหมือนกันนะครับตรงบทบัญญัติให้เลือกเป็นบทบัญญัติข้อ 12 วรรค A2 นะครับ อัตราภาษีเลือกต่ำสุดก็คือ 5% นะครับ แล้วก็ติ๊กตรง เข้าเงื่อนไขนะครับ ติ๊กถูกนะครับ ส่วนค่าลิขสิทธิ์อื่นๆนะครับ ตรงบทบัญญัติและวรรคนะครับ ก็ให้เลือกบทบัญญัติข้อ 12 วรรค 2A นะครับ อัตราภาษีก็ให้เลือกต่ำสุดเป็น 5% นะครับ แล้วก็ติ๊ก และให้ติ๊กถูกนะครับ ตรงการเข้าเงื่อนไขสัญญาภาษีซ้อนนะครับ จากนั้นให้คลิกถัดไปได้เลยนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าสรุปข้อมูลของเราทั้งหมดนะครับ ที่เรากรอกไปจะเห็นว่าเราเสียภาษีสูงสุดก็คือ 5% เนี่ยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ระบบจะให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เราก็ติ๊กถูกไปนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นการลงลายเซ็นนะครับ อันนี้เราก็เขียนชื่อตัวเองลงไปนะครับ แล้วก็ติ๊กยืนยันว่า เป็นเรานะครับ จากนั้นก็ กดถัดไปได้เลยนะครับ ส่วนข้อที่ 6 นะครับ กิจกรรมและบริการที่ดำเนินการในอเมริกาเราก็กดไม่นะครับ กดรับรองไปนะครับ ติ๊กถูกไป แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ให้ติ๊กฉันระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์การชำระเงินใหม่นะครับ จากนั้นก็คลิกส่งได้เลย หลังจากที่เราคลิกส่งนะครับ ระบบก็จะขึ้นสถานะว่าอนุมัติแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าภาษีต่างๆนะครับ ที่เราเลือกมานะครับ ภาษีสูงสุดก็แค่ 5% เองนะครับ อันนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการยื่นภาษี ในการกรอกแบบฟอร์มยื่นภาษีของ YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ